เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวันก่อนเรามีการนำเสนอข่าวว่าเกม Dragon's Dogma สอง ของ Capcom เนี่ยดูเหมือนจะมีราคาที่สูงกว่าเกมอื่นๆ ซึ่งถูกวางจำหน่ายมาก่อนหน้าของทางค่ายนะครับ ดูเหมือนว่าในวันนี้เราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้กันแล้วครับ นั่นก็คือ Capcom มีการปรับราคาเกมของตัวเองให้ขึ้นไปอยู่ที่ฐาน เจ็ดสิบ เหรียญเทียบเท่ากับมาตรฐานราคาของเกมยุคใหม่ที่หลายค่ายพยายามจะผลักดันกันในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา แม้แต่คุณฮารุฮิโร่ ซึจิโมโตะประธานบริษัท Capcom เองก็เคยให้สัมภาษณ์ในช่วงเมื่อโตเกียวเกมโชว์ที่ผ่านมานะครับว่าเขาคิดว่าเกมมันควรจะมีราคาสูงกว่านี้ได้แล้ว เพราะต้นทุนในการผลิตนั้นมันสูงขึ้นมาเป็นร้อยเท่าเมื่อเทียบกับยุค Famicom แต่ราคาขายเนี่ยกลับไม่มีการขยับขึ้นเท่าไหร่เลยเมื่อเปรียบเทียบสัดส่วนกันครับ อีกทั้งค่ายเกมต่างๆก็ต้องขึ้นฐานเงินเดือนให้กับนักพัฒนาที่มีฝีมืออยู่เป็นประจำเพื่อจูงใจให้พวกเขาเหล่านั้นทำงานด้วย ก็ส่งผลให้ค่าแรงของบุคลากรทั้งวงการมันขยับตัวสูงขึ้น เขาจึงคิดว่าหากมีทางเลือกในการขึ้นราคาขายเกมได้ จะส่งผลดีต่อธุรกิจมากกว่า นั่นก็เท่ากับว่า Dragon's Dogma สอง จะเป็นเกมแรกของทางค่ายครับที่มีการปรับราคาใหม่ ซึ่งในอนาคตผมเดาว่าก็น่าจะต้องมาดูกันเป็นรายเกมไปว่าการปรับราคาครั้งนี้ถือว่าเป็นการปรับหมดทั้งแผงหรือแค่เฉพาะบางเกมเท่านั้นนะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นเกม Triple A หน้าใหม่ที่ไม่ใช่เกมสเกลเล็กหรือว่าเกม Remake Remaster เนี่ย เจ็ดสิบ เหรียญคงกลายเป็นราคาใหม่ของค่ายไปแล้วแน่ๆ แต่ว่าจะขยับยังไงแฟนๆก็คงจะไม่ต่อว่า หากสิ่งที่เกมเมอร์ได้รับมันคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป ถูกต้องไหมครับ ประเด็นข่าวต่อไปครับ สตูดิโอของผู้ร่วมก่อตั้ง Rockstar คุณแดนเฮาเซอร์ได้มีการเปิดเผยโปรเจกต์ใหม่ของพวกเขาออกมาแล้วครับ โดยค่ายใหม่นี้มีชื่อว่า Absurd Ventures คุณแดนเฮาเซอร์เนี่ยก่อตั้ง Rockstar ขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ พร้อมกับพี่ชายของเขาชื่อแซม แล้วก็คุณแดนนี่โดโนแวนและเจมี่คิงตัวเขาเองถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมดังๆของค่ายจำนวนมากครับ เป็นคนร่วมเขียนบทให้กับ จี ที เอ แล้วก็ Red Dead Redemption Series ทุกภาค รวมถึง Bully แล้วก็ Max Payne สาม ด้วย ตัวเขาเนี่ยออกจาก Rockstar มาเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ และมาเปิดตัวบริษัท Absurd Ventures ช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เอง โดยมีแผนจะสร้างสรรค์ผลงานอยู่ในวงการภาพยนตร์ ทีวี แอนิเมชัน แล้วก็การ์ตูน เป็นบริษัท Transmedia ครับ หรือว่าพูดง่ายๆ สร้างสื่อหลากหลายรูปแบบโดยผลงานที่จะเปิดตัวในปีหน้าเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ชิ้นนั่นก็คือ American Caper แล้วก็ A Better Paradise American Caper เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาเป็น graphic novel นะครับ ที่บอกเล่าเรื่องราวของสองครอบครัวชาวอเมริกันที่มีปัญหาพัวพันอยู่กับธุรกิจสีเทา การเมืองสับปรับและอาชญากรรมที่เย้ยกฎหมาย ส่วน A Better Paradise เนี่ยจะแตกต่างครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเป็นละครวิทยุนะความยาว สิบสอง ตอน แนวลึกลับซ่อนเงื่อนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ถือว่าฟังดูแปลกๆ แล้วก็น่าสนใจดี มี ดี เอ็น เอ ของ จี ที เอ น่าจะเรียกว่าเต็มเปี่ยมเลยครับ ใครที่อยากจะเสพสื่อรูปแบบอื่นๆดูบ้างก็จดชื่อสตูดิโอนี้เอาไว้ให้ดี อาจจะมีผลงานเด็ดๆออกมาให้เราได้ติดตามกันครับ ประเด็นเกี่ยวกับ Call of Duty Modern Warfare สาม ภาคล่าสุดของซีรีส์ประจำปีนี้ได้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับ กระแสไม่ดีแบบนี้เกมโดนด่าแบบนั้นณจุดนี้ทุกคนก็น่าจะได้รับทราบข้อมูลกันไปแล้วไม่มากก็น้อย ซึ่งเมื่อกระแสของเกมภาคปัจจุบันมันไม่ปังสมดังหวัง มันจะมีวิธีอะไรที่จะกู้ศรัทธาได้ดีไปกว่า เอากระแสเกมของภาคถัดไปมา hype แทนไงล่ะครับ นั่นก็คือเมื่อไม่นานมานี้ครับแหล่งข่าวสาย Call of Duty ทั้งหลายเนี่ยออกมาพูดถึงข้อมูลของเกมภาคใหม่ โดยเจ้าใหญ่น่าจะเป็น Windows Central ครับที่ออกมายืนยันว่า Call of Duty ภาคต่อไปในปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นกำหนดครบวาระของทีม Treyarch ที่จะพาทุกคนกลับไปหาจักรวาล Black Ops กันอีกครั้งครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นภาค Black Ops หก เข้าไปแล้วนะครับ และในคราวนี้จะมีเนื้อเรื่องขยับไทม์ไลน์ให้ต่อเนื่องจากภาค Cold War และก็เป็นอีกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของประเทศอเมริกา นั่นก็คือช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซีย หรือว่า Gulf War นั่นเองครับ โดยในคราวนี้เนี่ยจะมีการสำรวจเรื่องราวความเป็นไปของแต่ละฝ่ายที่เข้าร่วมในสงครามครั้งนั้น รวมไปถึงจะย้อนกลับไปใช้เทคโนโลยีการทหารแบบดั้งเดิมก็พูดง่ายๆว่าจะไม่ล้ำยุคล้ำสมัยอะไรมาก แล้วก็ไม่เก่าเกินไปนะครับอัดแน่นไปด้วยอุปกรณ์ gadget ของเล่นสไตล์ Black Ops ที่ทุกคนคุ้นเคยกัน ว่ามันมีความใกล้เคียงกับยุคสมัยปัจจุบันมากกว่า และในส่วนของเนื้อหา multiplayer เนี่ยดูเหมือนว่านะจะมีแผนการใส่แผนที่คลาสสิกจากเกมภาคก่อนๆมาเป็นจำนวนมากอีกแล้วครับแหมฟังดูแล้วมันน่าเสียวสันหลังอยู่เหมือนกันนะ และโหมดซอมบี้เนี่ยจะกลับไปเป็น round base ก็คือเล่นจบเป็นรอบๆเหมือนภาคเก่าๆ ไม่ใช่เป็น Open World แบบในตอนนี้ และนอกจากนี้ตัวเกมจะมี Pre-order bonus เป็นระยะเวลาเข้าเล่นเกมล่วงหน้าที่นานกว่าเดิมครับ ซึ่งอันนี้ Call of Duty จริงๆก็ทำอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่คราวนี้เหมือนตั้งใจจะทิ้งช่วงให้ห่างจากวันวางจำหน่ายจริงมากกว่าเก่า และตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงเวลาเดิมครับ ก็คือปลายฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าต้นฤดูหนาวของปีหน้า เมื่อไม่นานมานี้ครับประธาน Activision อย่างคุณร็อบคอสติกก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางบริษัทเนี่ยวางแผนจะสร้าง Call of Duty ภาคใหม่เอาไว้แล้วจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นเลย และในปัจจุบันก็มีนักพัฒนาที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างเกมเหล่านี้รวมกันกว่า สามพัน ชีวิตทีเดียว เอาจริงๆตัวเลขว่าจะมีผู้พัฒนาจำนวนเท่าไหร่ หรือว่าวางแผนสร้างภาคใหม่เอาไว้ถึงปีไหนเนี่ยมันไม่ใช่สาระสำคัญอะไรเลยครับ ประเด็นคือยอดขายของซีรีส์ณวันนี้ในตอนนี้ได้รับผลกระทบจากคำวิพากษ์วิจารณ์อันหนักหน่วงมากพอจนสามารถเปลี่ยนทิศทางและความคิดของเหล่าผู้บริหารได้หรือยัง เพราะแม้ว่าเกมจะออกปีไหนใช้เงินทุนเท่าไหร่ ถ้าคุณภาพของเกมที่กำลังจะออกอาจจะไม่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเนี่ยมันก็น่าจะไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้ครับ ประเด็นข่าวต่อไปครับ Baldur's Gate สาม ตัวเต็งเกมที่จะได้ครองตำแหน่งเกมยอดเยี่ยมประจำปีนี้ได้ออก patch ขนาดใหญ่ตัวที่ ห้า ออกมา ซึ่งมีขนาดไฟล์ถึง สามสิบ กิกะไบต์ และมีการแก้ปัญหาน้อยใหญ่หลายจุด ประเด็นที่น่าสนใจก็คือจะมี Epilogue ครับ จะมีส่วน section ใหม่ของเกมให้เล่นหลังจากจบเนื้อเรื่องเพื่อที่จะช่วยมอบความรู้สึกปิดฉากอย่างสมบูรณ์แบบให้กับผู้เล่นแล้วก็เพื่อนๆของเขา โหมดการเล่น สอง โหมดก็คือ Honor Mode แล้วก็ Custom Mode ถูกเพิ่มเข้ามาครับ มีการปรับปรุง Performance หลายจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Act สาม เพิ่ม Dynamic Resolution บน PlayStation ห้า ใส่ภาษาเกาหลีเข้าไปในเกม แล้วก็เมื่ออยู่ในแคมป์ผู้เล่นสามารถที่จะเข้าเมนูจัดการช่องเก็บของของเพื่อนร่วมทางที่ไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้ได้ แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ใครสนใจจะอ่าน Patch Note ตัวเต็มได้เลย ผมใส่ไว้ในส่วนของคอมเมนต์ครับ ก่อนจะจากกันไปผมก็อยากจะเตือนให้ทุกท่านเตรียมรับเกมฟรีจากบริการ Subscription ต่างๆ ที่ทุกคนไปสมัครเอาไว้ให้ดีนะเพราะว่ามันจะมีการอัปเดตเมื่อขึ้นเดือนใหม่ ทางฝั่ง Xbox Game Pass เนี่ยจะมีเกมใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่น Remnant ภาค หนึ่ง แล้วก็ภาค สอง Rise of the Tomb Raider World War Z Aftermath Goat Simulator สาม แล้วก็ Far Cry หก เป็นตัวชูโรง ซึ่งหลักๆ แล้วมีอีกเยอะนะครับ เช็คกันให้ดีๆว่ามีอะไรที่เตะตาหรือว่าเล็งเอาไว้เป็นพิเศษหรือเปล่า ส่วนของ PlayStation เนี่ยเตรียมรับกันฟรีไป สาม เกมก็คือ ทู เค Drive Power Wash Simulator แล้วก็ Sable นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดีใช้ได้เลย แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆกับเดือนสุดท้ายของปีครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยอ้ออีกข่าวหนึ่งในช่วงนี้นะ Valorant เขามีแข่งทัวร์นาเมนต์ Game Changer ซึ่งถือว่าเป็นศึกชิงแชมป์โลกของทีมฝั่งผู้หญิงอยู่นะครับ ใครดูสดก็ฝากให้กำลังใจน้องมีมี่ จี ทู ของผมด้วยนะครับ ไปละ บาย